ดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่วง Fingerboard Tutorial และท่าที่เราจะมาสอนในวันนี้ก็คือ Ollie ครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการสอนเนี่ย เราต้องพูดก่อนเลยว่าการ Ollie เนี่ยคือการกระโดดนะครับ เป็นการกระโดดของ Fingerboard หรือ Skateboard นะครับ ขั้นตอนในการทำ Ollie ก็จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือป๊อปขั้นตอนที่ 2 ก็คือยกนิ้ว ขั้นตอนที่ 3 ก็คือปาดครับ เราจะมาดูในส่วนของขั้นตอนแรกกันนะครับ คือการป๊อปครับ ป๊อปคืออะไร คือการแป๊กแผ่นนั่นเองครับ แป๊กอย่างนี้ครับ คือการกดนิ้วหลังนะครับ กดนิ้วหลัง กดนิ้วหลังนะครับ ให้มันดังแบบดังแป๊กอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ย แล้วก็ให้เอาแผ่นหรือว่า tail ของเราเนี่ย ไปโดนกับโต๊ะนะครับ หรือว่าอะไรก็ตามที่มันพื้นเรียบๆนะครับผม ป๊อปนะครับ แล้วเราก็ไปดูขั้นตอนที่ 2 กันเลยครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็จะเป็นการยกนิ้วนะครับ เพราะถ้าเราป๊อปแล้วไม่ยกนิ้ว บอร์ดของเราก็จะไม่ลอยนะครับ เรามาดูกันเลยครับ ป๊อปแล้วก็ยกนิ้ว ทุกคนจะเห็นว่ามัน flip ใช่ไหมครับ ไม่ต้องแปลกใจครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ปาดนะครับ เพราะว่าถ้าเราปาดมันจะไม่ flip ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ป๊อปแล้วก็ยกมือบอร์ดแล้วก็จะลอยขึ้นนะครับ ไปดูขั้นตอนที่ 3 กันเลย ของขั้นตอนที่ 3 นะครับ ก็คือการปาดนะครับ ป๊อปยกมือแล้วก็ปาดนะครับ เอาขั้นตอนทั้ง 3 มารวมกันนะครับ ก็จะได้เป็น ollie นะครับ มาดูกันเลยครับ ป๊อปยกปาดนี่นะครับ ป๊อปยกปาดนี่นะครับ ตอนป๊อปนะครับ นี่คือการวางนิ้วของการ ollie นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า โอเค เห็นแล้ว นี่นะครับ ยกนิ้วแล้วก็ปาดมานิดนึงนะครับ ไม่ต้องปาดไปสุดนะครับ ไม่งั้นมันจะ flip กลายเป็น flip board นะครับ หรือว่า kickflip นะครับ นี่นะครับ ซึ่งถ้า ollie เนี่ยเราสามารถต่อยอดไปในท่าอื่นได้นะครับ เช่น kickflip varial flip tre flip heel flip อะไรต่างๆครับ แล้วท่าพวกนี้ก็จะไปอยู่ใน EP หน้านะครับ แนะนำนะครับต้องทำ ollie ให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะฝึกท่าอื่นได้ และผมก็ขอพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับ การทำ ollie แล้วไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ ค่อยๆทำนะครับ เดี๋ยวมันก็ได้นะครับ ไม่งั้นถ้าคุณรีบการ ollie ของคุณจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ การ ollie แบบนี้มันไม่ได้สวยอะไรเลยนะครับ แต่ใครอยากทำผมก็ไม่ได้ว่านะครับ แล้วค่อยปรับปรุงทีหลังก็ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นการ ollie ที่ถูกต้องมันก็ต้อง ollie ครับ นะครับผมค่อยๆทำนะครับ พอเริ่มทำได้แล้วก็หาอะไรมาวางแล้วก็กระโดดข้ามก็ได้ครับ ตอนแรกก็อาจจะปากกาหรือดินสอก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอามาใช้โดดข้ามนะครับ มันก็ทำให้ ollie ของเราสูงขึ้นนะครับ การสอน Fingerboard Tutorial ในวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เราจะมาปิดท้ายด้วยการ ollie บน ramp หรือบน rail นะครับผม